สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมลมใต้ปีก พบกันเช่นเคยครับ วันนี้เรา มาอยู่กับงานลอกคลองเสร็จแล้วครับ ท่อนนี้เสร็จแล้ว ทำแข่งกับฝนนะครับ แข่งกับน้ำนี่ครับน้ำมาแล้วครับ ดีทำเสร็จก่อนนะครับนี่ ครับ น้ำมาเลยครับโน่นดูประตูน้ำ เมื่อก่อนยังไม่สูงขนาดนั้นนะครับ เร่ง ลงแต่เช้านะครับ เลิกงานค่ำเพราะว่ากลัวน้ำนะครับจริงๆด้วยนะ ถ้าช้ากว่านี้สักสี่ห้าวันนี้เรียบร้อยครับ นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ นี่รถสัญจรนะครับนี่ สองฝั่งเป็นถนนได้เลยนะครับรถ ชาวบ้านสัญจรได้ครับโน่น แท็ก มอไซค์ รถกระบะ รถเข็น ใส่ฟืนใส่สูบน้ำไป ตัดยงตัดหญ้านะครับเป็นถนนทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เป็นท่อชาวบ้านนะครับ ระบายน้ำ ก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำมา ทันพอดีพอดีนะครับ เกือบไม่ทัน นี่ครับ นี่ ก็ใช้ได้ครับดูได้ สวยงาม งานเร่งๆนะครับ ชาวบ้านก็จะเตรียมสูบน้ำกันแล้วครับ เพราะว่าดินแถวนี้มันเป็นดินทรายนะครับไม่อมน้ำนะ ฉันต้องสูบน้ำตลอดนะครับชาวนา ชาวบ้านต้องสูบน้ำตลอด ไม่งั้นข้าวเนี่ย ไม่เกิดครับ บางที่นี่ขึ้นขาวขึ้นเกลือเลยนะครับ ที่ดินแถวนี้ เป็นดินทราย ทรายสมอง นี่ครับ เป็นถนนแน่นทั้งสองฝั่งนะครับรถเหยียบ นี่ครับ โหนครับน้ำมา โอ้โห เกือบไม่ทันนะครับนี่ดีทำเสร็จก่อนนะครับ ตรวจงานเรียบร้อยครับ ใช้ได้ครับสองฝั่งเป็นถนน รถ รถอีแต๊กชาวบ้าน ไปไล่ไปนา รถกระบะรถอีแตนใส่ฟืนใส่ไม้ ทำมาหากินครับ เป็นประโยชน์ของชาวบ้านครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องเดินกลับนะ ถนน ถนนขนานหมู่บ้านนะ จะมา ลงไร่ลงนา ทำทันน้ำชาวบ้านได้ใช้นะครับ พอดีพอดีนะครับ ครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ